วันนี้เราก็ไปพี่ที่ลูกคีย์บอร์ดอีกแล้วนะครับ
ปั๊มเฮ้ยปั๊มมันจะ
ยาบูยาดี
กูมันจะปั๊มกูมันจะเสียบมันจะเสียบมันจะ มันปั๊มมันปั๊มมันจับมันปั๊มแล้ว เออ
เฮ้ย ยา ยา นี่มี ปีศาจนักมวย MMA อยู่ที่นี่ผมไม่รู้ผมจะต้องเอาตัวรอดยังไงแล้วครับท่านผู้ชมครับ
มึงอยู่ไหนเนี่ย
ยังไงดี โย โออิดที่หาย
อุ้ยสวยคอนเทนต์
เย็นมา
เรียบร้อยฟังกูตายฟัง ถ่ายสุดท้ายของชีวิต กูรักมึงมากกูรักมึงมากมาก
อีด มาแล้ว แม่งมาจากไหนไว้ตัวนี้ ตอนนี้ผมกำลังจะวิ่งกลับบ้านแล้วทุกคน นี่คือที่ของผมนะครับ กราบสวัสดีท่านผู้ฟัง วันนี้เรื่องเล่าหลอนในวันนี้ได้ เรื่อง วงกตเรื่องเฮี้ยนหลังห้อง ซึ่งเป็นเรื่องที่
พ่อมึงตาย ไปไป
กันไม่
ไป ไป ตีโอ
ลาก่อนครับทุกคนสำหรับวันนี้
มานี่
ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย